เป็นไงบ้าง
มันตัดไปแล้วเลย
ตัดไปแล้วเหรอ
อือฮึ
จริงๆมันไม่ไม่ก้อนมัน เนี่ยแผงวงจรมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าการตัดของมันเนี่ยจะไม่เข้าใจ
นี่ไงพี่ พี่เห็นตัวทองเหลืองตรงไอ้ยทองทองเหลืองตรงนี้ปะ ตัวเล็กๆตรงกลาง
อ่า
นี่แหละตัวตัดมันเขาเรียกว่า bimetal
โอ้
เนี่ย
ช็อต
อ๋อ
ก็คือมันติดติดดับดับ
ใช่มันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่า
ถึงถึงอุณหภูมิมันใช่ไหม
ใช่ไอ้ bimetal มันเป็น ชั้นทองแดงกับทองเหลืองอะ
อืม
ไอ้จุดไอ้ เขาเรียกว่าอะไรไอ้แล้วความร้อนมันมันมันต่างกันพอเวลาอุณหภูมิมันมันร้อน มันทำให้มันงอขึ้น
อืม
มันงอขึ้นมันก็ตัดแล้วพออุณหภูมิมันเย็นลงเดี๋ยวมันก็ค่อยๆงอลงมา
อ๋อก็คือนี่ปกติอยู่
ใช่
ก็คือตอนนี้เครื่องมันยังทำงานปกตินะครับก็มันจะ มี ตัดติดแล้วก็ตัด ตัดอุณหภูมิก็ถ้าเกิดมันได้อุณหภูมิตามที่เรากำหนดมันก็จะตัด ตัดการทำงาน พอเวลามันอุณหภูมิมันต่ำกว่าที่เรากำหนดเอ่อที่ที่เรากำหนดไว้เครื่องมันก็จะติดขึ้นมา อีกรอบหนึ่งนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้มันก็มีการ เอ่อ ตัดตัดตัดติดตัดดับอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะลองดูคลิกกันกันอีกสักพักหนึ่งดูที่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ถ้าสังเกตก็คือจะเห็นไอความร้อนมันพุ่งขึ้นมาอยู่ ระวังละลายนะ ตอนนี้เราจะลองวัดอุณหภูมิดู อุณหภูมิวิ่งไปอยู่ที่ สี่สิบหก องศา เครื่องยังติดอยู่ ห้าสิบห้า องศาแล้ว หกสิบสี่ องศา อุณหภูมิมันจะขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันได้ อุณหภูมิตามที่เรากำหนด เดี๋ยวมันก็จะ ไฟมันก็จะตัด ตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด องศา เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ องศา เจ็ดสิบเจ็ด องศาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าได้กี่องศาในระดับแรกมันจะตัดนะครับ แปดสิบเอ็ด องศา แปดสิบห้าจุดแปด องศาแล้วนะครับ สายไฟมันเอาอยู่ใช่ไหม อ่า มัน แต่ยังไม่ได้ตัด อ๋อ ออก อุณหภูมิมันตัดไปแล้ว
สูงเกิน
มัน น่าจะดีดไปอยู่ประมาณเกือบร้อยแล้วครับ ความร้อนเมื่อกี้นะครับ ตัว วัดอุณหภูมิของเรามันก็เลย ตัดไปเองเลย มันน่าจะ ไม่เกินหนึ่งร้อยองศา ตัวเครื่องนี้รับไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้เครื่องก็ตัดไปแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันตัดไปแล้ว แล้วก็ มันก็จะพักความร้อนไว้อยู่ คลื่นความร้อนมันก็ยังวิ่งขึ้นมาอยู่ ตามช่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดู ว่าอุณหภูมิมันลดไปถึงหรือเท่าไหร่มันถึงติดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะ ลองวัดอุณหภูมิไปก่อน ดูที่ว่าเท่าไหร่มันถึงจะติด เราจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ข้างในมันก็ยัง แผ่ความร้อนออกมาอยู่ ที่ สี่สิบสี่ องศา จริงๆ ถ้าเราจะอยากให้มันร้อนร้อนมากกว่านี้ เราก็ตรงสามารถปรับตรงนี้ได้เพื่อให้ความร้อนมันมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราปรับน้อยมันก็จะ อุณหภูมิน้อยมันก็จะตัด ตอนนี้มันยังวัดได้อยู่ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ยังขึ้นอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้มันนิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ลดลงหน่อยละ เดี๋ยวดูว่าเครื่องมันจะสตาร์ทขึ้นมาอีกทีนึงไหมนะครับ อ่า ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อุณหภูมิตกอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด มันก็เลยดีดขึ้นมาอีกทีนึง โอเค ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เท่ากับว่าเครื่องยังทำงานปกติอยู่นะครับ คุณลูกค้า อ่า ถ้าเราจะปรับสองตัวนี้มันก็จะร้อนเร็วขึ้น ความเร็วอยู่ตรง ความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะร้อนเร็วขึ้น แล้วมันก็จะตัดเร็วขึ้น แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้มันก็จะค่อยๆทำ แล้วก็จะตัด ความร้อนมันจะขึ้นช้าหน่อย แต่ว่ามันก็ทำงานปกติอยู่นะครับ จากที่เราเทสมา ตอนนี้ แปด นาทีกว่าแล้วนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ ตรงนี้คือปุ่มเปิด ปรับความร้อนมากน้อยนะครับ ขอบคุณครับ